ค่ะ ตอนนี้เรามาเล่นทะเลกัน
วันนี้ ลา
ตอนนี้เรายังไม่เห็นน้ำในกระเปืองเลย
ไหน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 
นี่มันอยู่ในน้ำอยู่นะคะ
อ๋อ
เห็นขาวๆไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel คอนคอม
นี่อันนี้หอย
Channel ไหนไหนไหนนี่เรามาเที่ยวทะเลบางแสนกันนะ เก็บหอยก่อนคอนเทนต์พามาเก็บหอย คอมิกทำอะไรอยู่
นี่ เด็กสาวเล่นทะเล
คอมิกกำลังนั่งให้คลื่นซัดเล่นอยู่ อ๋อ ไหนคอนเทนต์ทำอะไรลูก ไหนคอนเทนต์เก็บเปลือกหอยเหรอ
ถ้าจะเอาไปเล่นทะเลด้วย
อ๋อ
แล้วมันก็หาย
เหรอ
ใส่
อ๋อไปดูไปดู
ถ้าไปลงทะเลมันจะไม่หาย
อืม
ใส่ไปอ่ะ
อ่า
ถ้าเราใส่เยอะมันจะไม่ออกข้างนอก
เหรอ
ใช่ เราก็ต้องล้างมือเราก็ ล้าง
เก็บได้เยอะหรือยังอ่ะ
แก้ว
เดี๋ยวน้องกระเถิบลงน้ำไปแล้ว
เหล็กไหล เฮ้ยขี้หรือเปล่า
<laughs> คอมิกทำอะไรลูก เออ เล่นน้ำสนุกเปล่า โอ้โห น้ำแรงมากอ่ะ น้ำแรงมากอ่ะ เออ แหวนหอย ได้เหมือนกัน <laughs> น้ำแรงมาก น้ำแรงมาก อย่าลงไปลึกคอนเทนต์อย่าลงไปลึกลูก
ตัวใหญ่ได้แล้ว
คลื่นแรงมากๆเลยวันนี้
ขึ้นแล้วพาฉันขึ้น
คลื่นแรงมากเลยนะ
แรงมาก
นี่คนนี้นั่งให้คลื่นซัดเล่นอยู่ โอ้โหคลื่นใหญ่มาก คลื่นใหญ่มาก หมุนเลย หมุนติ้วเลย โอ้โห หมุนติ้วเลย เอ้ย หมุนติ้วเลย บังให้คอมิกก่อน <laughs> คอมิกร้อน ไหนเขามีเอาอะไรไปไหนลูก เอาอะไรไปไหน ไหนดูสิอะไรอยู่ในมือ ไหนไหนไหน
หอย
หอย เอาหอยไปไหนลูก โอ้ยเอาหอยมาเล่นนำ้ทะเล อ๋อ โอ้โห โอ้โห น้ำแรงมาก น้ำแรงมาก โอ้ย โอ้ย โอ้โห น้ำแรงสุดๆ แม่จะปิวแล้วคอนเทนต์ แม่จะปิวเข้าไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ร้อนไหมคอมิกร้อนไหม
เพราะว่าอยู่ในน้ำไม่ร้อน
เหรอ ต้องลงไปแช่ในน้ำใช่ไหม ลงไปแช่ในน้ำจะไม่ร้อนใช่ปะ โอ้ย หมุนเลย หมุนเลย
ไม่ได้ไม่ได้
หมุนเลย หมุนเลย
ไม่ได้ไม่ได้เจอ
<laughs>
ไม่ได้
ไหนดูโหคนเยอะอยู่เนี่ย ดูสิ มีเจ็ตสกีด้วย กระโดดข้ามคลื่น ฮึบ
ฝากถือหน่อยหนูจะกระโดดอ่ะ
ฮึบ เออ มาเขามีลุกขึ้นลูก มากระโดดข้ามคลื่นกันแข่งกันแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาลุกลุกลุก โอ้ยคลื่นแรงมากมาก ไหวเปล่าเขามีไหวเปล่า โอ้โห คอนเทนต์ขึ้นมาเล่นตื้นๆหน่อยลูก คอมิกดึงเสื้อลงหน่อยลูก ขึ้นซัดเสื้อเปิดเสื้อเปิงหมดแล้วลูก ระวังระวัง เอ้ย ฮะ
ไม่เอากระถาง
โอ้แรงมากแรงมากแรงมากขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเอาชีวิตรอดแล้ว <laughs> เอาชีวิตรอด โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวสู้ไม่ไหว <laughs> โอ้หมุนเลยคลื่นแรงจัด เป็นไงบ้างอะคอนเทนต์ เอาชีวิตรอดเป็นไงบ้างเมื่อกี้ ไม่รอด <laughs> น้องไปไหนแล้ว ไม่รอด กลับมาสู้ต่อเขามีกลับมาสู้ต่อโอ้แรงมากแรงมาก กั้นหายใจไว้นะ อย่าให้น้ำเข้าจมูกอะลูก แม่จะปิวแล้วเนี่ย คลื่นแรงสุดๆเลย <laughs> แดดแรงมากๆ ดูคอนเทนต์ดิ อ้าวคอนเทนต์หงายเงิบไปแล้ว <laughs> เอาเขามีเก็บเปลือกหอยให้พี่เทนแล้ว ระวังอย่าลงไปลึกลูก กั้นหายใจนะเขามีกั้นหายใจนะเดี๋ยวน้ำเข้าจมูกอะลูก โอ้ เอาเมกนั่งแล้วนั่งแล้วมาแล้วแล้ว โอ้ โอ้ ลุกเร็วลุกเร็ว คลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก กั้นหายใจไว้คอมิกกั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้ กั้นหายใจไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร หันหน้าใส่คลื่นไม่ไหวแล้วเหรอลูก หันหน้าใส่คลื่นไม่ไหวแล้ว หันหลังแทน โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ เค็มมากโอ้ มาหน้าฝนนะเนี่ยขับมามี ฝนตกด้วย น้ำดำปิดปีเลย <laughs> คอนเทนต์กับคอมิกก็อยากเล่นเนาะ ไหนหอยสวยไหมไหนดูซิ ดูซิ อ๋อมีไปเก็บมาเหรอของคอนเทนต์ล่ะว้ายว้าย กระป๋องหายกระป๋องหาย เสื้อเปิดแล้วคอมิก คอมิกโยนอะไรทิ้งไปอ่ะ เปลือกหอยเหรอ อย่าลงไปลึกลูกระวังระวัง เออเออ เออ แรงมากแรงมาก คอมิกไม่ไหวเลยไม่ไหวจะสู้ โอ้ย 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 อะไรอะไรคนนั้นพูดอะไร อ๋อเหรอโอ้ตัวใหญ่จริงด้วย เอาไป bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว bye bye คอนเทนต์คอมิกไปเล่นนำ้ทะเลก่อนนะ bye bye <laughs>